นิทาน เรื่อง นางเงือก ผู้ซื่อสัตย์ต่อความรัก การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ใต้ท้องทะเลสีฟ้าใส ที่คลื่นซัดเบาๆ และฝูงปลาแหวกว่ายอย่างร่าเริง มีอาณาจักรแห่งหนึ่ง ซ่อนอยู่ในความลึก เป็นที่อยู่ของเหล่าเงือก และสิ่งมีชีวิตทะเลมากมาย อาณาจักรนี้ปกครองโดย พระราชาแห่งท้องทะเล ผู้มีพระธิดาหกองค์ แต่ในบรรดาธิดาทั้งหกนั้น มีเงือกน้อยคนสุดท้อง ชื่อว่า อาเรีย เธอมีผมยาวสีทอง ดวงตาสีฟ้าใส และเสียงร้องไพเราะ ราวกับเสียงระฆังแก้ว อาเรียเป็นเงือกที่ใฝ่ฝัน อยากเห็นโลก บนบก เธอมักแอบว่ายขึ้นมาใกล้ผิวน้ำ เพื่อมองดูพระอาทิตย์ตก ฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่ง และมองเรือของมนุษย์ที่แล่นผ่าน คืนหนึ่ง ขณะที่พระจันทร์เต็มดวง ส่องแสงลงบนผิวน้ำ อาเรียเห็นเรือใหญ่ลำหนึ่ง แล่นสง่างามกลางทะเล บนเรือมีเจ้าชายหนุ่มรูปงาม กำลังหัวเราะและคุยกับเหล่าทหาร หัวใจของเธอเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่ไม่นาน ลมพายุใหญ่ก็ก่อตัว คลื่นซัดเรืออย่างรุนแรง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น เรือโยกโคลงเคลงไปมา ก่อนจะพลิกคว่ำ เจ้าชายตกลงสู่ทะเลลึก อาเรียว่ายน้ำอย่างรวดเร็ว ดึงตัวเจ้าชายขึ้นสู่ผิวน้ำ เธอพาเขามานอน บนชายหาด แล้วร้องเพลงกล่อม เสียงแผ่วอ่อนโยน จนกระทั่งชาวบ้าน มาพบและช่วยพาเจ้าชายกลับไป ก่อนที่เจ้าชายจะลืมตาขึ้น อาเรียก็รีบว่ายกลับสู่ท้องทะเล หลายวันต่อมา อาเรียไม่สามารถลืมรอยยิ้มของเจ้าชายได้ เธออยากอยู่ใกล้เขา อยากเดินบนบกเหมือนมนุษย์ อาเรียจึงตัดสินใจไปหาพ่อมดทะเล ผู้ลึกลับ พ่อมดบอกว่าเขาสามารถทำให้เธอมีขาได้ แต่ต้องแลกกับเสียงร้องของเธอ และเตือนว่าถ้าเจ้าชายรักคนอื่น เจ้าจะกลายเป็นฟองคลื่น และหายไปตลอดกาล แม้จะรู้ว่ามีความเสี่ยง แต่อาเรียก็ยอม เพราะหัวใจของเธอเลือกแล้ว ทันทีที่ดื่มยานั้น หางเงือกของเธอก็หายไป กลายเป็นขามนุษย์ แต่เธอก็ไม่สามารถพูดหรือร้องเพลงได้อีกต่อไป อาเรียขึ้นมาจากทะเลเพื่อใช้ชีวิตบนบก วันหนึ่ง เจ้าชายได้พบอาเรียและรู้สึกถูกชะตา แม้เธอจะพูดไม่ได้ แต่เจ้าชายก็พาอาเรียเที่ยวชมพระราชวัง พาไปยังทุ่งดอกไม้ และชายหาดที่เธอเคยช่วยชีวิตเขา แต่ในใจของเจ้าชายยังคงตามมาหาหญิงสาวปริศนา ผู้ช่วยชีวิตเขา และผู้มีเสียงร้องไพเราะในความทรงจำของเจ้าชายในวันนั้น ไม่นาน เจ้าชายถูกจัดให้มั่นกับเจ้าหญิง จากอาณาจักรใกล้เคียง และเจ้าชายเข้าใจผิดว่าเธอคือผู้ช่วยชีวิตตนเองในวันนั้น หัวใจของอาเรียแตกสลาย เพราะรู้ว่าฟ้าสางวันรุ่งขึ้น เธอจะกลายเป็นฟองคลื่น ดังคำที่พ่อมดทะเลบอก คืนนั้น พี่สาวเงือกทั้งห้าของอาเรียว่ายมาหาอาเรีย พวกเธอยื่นมีดวิเศษให้อาเรีย และบอกว่าถ้าเจ้าปักมีดนี้ลงที่หัวใจเจ้าชาย เจ้าจะได้กลับเป็นเงือกและมีชีวิตต่อไป อาเรียรับมีดมาและไปยังห้องของเจ้าชาย แต่เมื่อเข้าไปในห้องและเห็นเจ้าชายนอนเคียงข้างเจ้าหญิงด้วยรอยยิ้ม เธอก็รู้ว่ารักที่แท้จริง คือการยอมให้คนที่เรารักมีความสุข แม้จะไม่มีเราอยู่ด้วย อาเรียโยนมีดลงทะเล แล้ววิ่งไปที่ชายฝั่ง แสงอรุณส่องลงมา ร่างของอาเรียกลายเป็นฟองใส ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า แต่แทนที่จะหายไป เธอกลับกลายเป็นวิญญาณแห่งสายลม คอยช่วยเหลือ ผู้คน และส่งเสียงกระซิบแผ่วเบา ในยามที่ลมพัดผ่าน และตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่มีคนได้ยินเสียงลมอุ่นๆพัดมาเบาๆ อาจเป็นเสียงของอาเรียที่กำลังเล่าเรื่องราวของเธอ ให้ทุกคนฟังก่อนนอนก็ได้ คติสอนใจนิทานเรื่องนี้ ความรักแท้ไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการเสียสละเพื่อให้คนที่เรารักได้มีความสุข ฝากเด็กๆ และผู้ปกครองทุกคน กดไลค์ กดแชร์นิทานเรื่องนี้ และกด ซับสไครบ์ ให้ช่องนิทานเด็ก Kids Happy ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ